สวัสดีครับทุกคน ผมท็อปนะครับ วิดีโอนี้จะมาพูดถึง Momentum ของหุ้น สิ่งที่ผู้ฟังจะได้รับประโยชน์จากวิดีโอนี้ก็คือ ข้อ 1 รู้ว่า Momentum คืออะไร ข้อ 2 รู้วิธีวิเคราะห์ Momentum เพื่อคาดการณ์อนาคตของราคาหุ้น ข้อ 3 รู้วิธีดูว่าขณะนี้ Momentum มากหรือน้อย ข้อ 4 รู้วิธีใช้งาน indicator ที่บอก Momentum อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ข้อแรกครับ ข้อแรก Momentum คืออะไร Momentum คือความเร็วในการเคลื่อนที่ของวัตถุ เป็นเรื่องของการเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่ง Momentum จะประกอบด้วย2ค่าครับ ค่าแรก Momentum ต้องมีทิศทาง คือมีทิศทางเดินหน้า หรือถอยหลัง ข้อ 2 Momentum ต้องมีปริมาณ ปริมาณมาก หมายถึงเร็วมากนะครับ ถ้าปริมาณน้อย ก็คือเร็วน้อย ผมสรุปนะครับ Momentum จะต้องมี2ค่า ต้องมีทิศทาง และปริมาณ ยกตัวอย่างครับ ผมยกตัวอย่างในการอธิบาย Momentum ด้วยการเคลื่อนที่ของรถนะครับ เราสามารถอธิบาย Momentum ได้ด้วยการยกตัวอย่างการเคลื่อนที่ของรถครับ สมมติมีรถ A รถ A เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ด้วยความเร็ว 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สังเกตนะครับ เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ข้างหน้าคือทิศทาง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือปริมาณความเร็ว ดังนั้น ถ้ารถ A เคลื่อนที่อย่างนี้ เราจะเรียกว่ารถ A มี Momentum เชิงบวกน้อย เชิงบวกคือทิศทาง น้อยคือปริมาณนะครับ ต่อมา ถ้ารถ A เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ด้วยความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างนี้เราจะเรียกว่ารถ A มี Momentum เชิงบวกมาก เชิงบวกก็คือทิศทางในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ มากก็คือปริมาณ กลับกันครับ ถ้ารถ A เคลื่อนที่ถอยหลัง ด้วยความเร็ว 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถอยหลังเป็นทิศทาง ปริมาณคือความเร็ว 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างนี้เราเรียกว่ารถ A มี Momentum เชิงลบน้อย นะครับ Momentum ใช่ไหมครับ Momentum ต้องมี2ค่าไหมครับมีทิศทางและมีปริมาณ ถ้ารถ A ถอยหลัง ด้วยความเร็ว 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราเรียกว่ารถ A มี Momentum เชิงลบน้อยเชิงลบ เป็นทิศทาง น้อยคือปริมาณ แล้วถ้ารถ A เคลื่อนที่ถอยหลัง ด้วยความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างนี้เราเรียกว่ารถ A มี Momentum เชิงลบมากนั่นเอง นึกออกไหมครับสรุปนะครับ Momentum ต้องมี2ค่า ตัวอย่างนี้ผมยกตัวอย่างที่ว่าถ้ารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็วมากเราเรียกว่ามี Momentum เชิงบวกมากนั่นเองเชิงบวก เป็นทิศทางครับเชิงบวกคือเดินไปข้างหน้า มากคือปริมาณความเร็ว กลับกันครับถ้ารถ A ถอยหลัง ด้วยความเร็วมากเราเรียกว่ามี Momentum เชิงลบมาก Momentum เชิงลบ เป็นทิศทาง มากคือปริมาณ โอเคนะครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราพูดเรื่อง Momentum ของหุ้น ถ้ามีหุ้น A ตัวนี้ นะครับ อันนี้ เป็นหุ้น A ถ้าหุ้น A ราคาเพิ่มขึ้น ในอย่างรวดเร็ว นะครับในปริมาณมาก ยกตัวอย่างเช่นหุ้น A ราคาเพิ่มจาก1บาทไป3บาทเพิ่มขึ้น 300% ในเวลาแค่ 1-2 วัน อย่างนี้ เราจะเรียกหุ้น A ว่าเป็นหุ้นที่มี Momentum เชิงบวกมาก เห็นไหมครับ Momentum มี2ค่ามีทิศทางและปริมาณ ถ้าหุ้น มีราคาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเราเรียกว่าหุ้นมี Momentum เชิงบวกมาก ต่อมาครับ ถ้าหุ้น B มีราคาเพิ่มขึ้นแต่ช้าๆอย่างนี้เราเรียกว่าหุ้น B มี Momentum เชิงบวกน้อย ใช่ไหมครับ กลับกันครับ กลับกันนะครับหุ้น C นะครับหุ้น C ถ้าหุ้น C มีราคาลดลง อย่างช้าๆนะครับ ก็คือลดลงน้อยเนี่ยครับ หุ้น C ราคาลดลงน้อย อย่างนี้เราเรียกว่าหุ้น C มี Momentum เชิงลบน้อย เชิงลบคือทิศทาง ถูกไหมครับ ทิศทางเคลื่อนที่ลดลง เป็น Momentum เชิงลบ ปริมาณน้อย แต่ถ้าหุ้น B หุ้น D นะครับ หุ้น D หุ้น D ราคาลดลงอย่างรวดเร็ว อย่างนี้เราเรียกว่าหุ้น D มี Momentum เชิงลบมาก พอนึกออกไหมครับ เหมือนรถยนต์นะครับ รถยนต์เคลื่อนที่ไปข้างหน้า เร็วมาก ก็เปรียบเหมือนหุ้นนะครับ หุ้นเคลื่อนที่ ราคาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อย่างนี้เราเรียกว่าหุ้นมี Momentum เชิงบวกมาก กลับกันครับ ถ้าหุ้น มี Momentum เชิงลบมาก หมายถึงหุ้นที่มีราคาลดลงอย่างรวดเร็วนั่นเอง โอเคเนาะ นะครับ คราวนี้ เรารู้แล้วว่าหุ้น Momentum เชิงบวกมาก เชิงลบมาก เชิงบวกน้อย เชิงลบน้อยมีลักษณะยังไง นะครับ คราวนี้เรามารู้ว่าทำไมต้องรู้เรื่อง Momentum ก็เพราะเราจะใช้ Momentum ในการคาดการณ์อนาคตของราคาหุ้นนั่นเอง การคาดการณ์อนาคตของราคาหุ้นด้วย Momentum ก็เหมือนการคาดการณ์การเคลื่อนที่ของลูกบอลนะครับ วันหนึ่ง ถ้าเราเห็นลูกบอล เคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็วมาก ก็คือบอลมี Momentum เชิงบวกมากนั่นเองครับ เราก็อนุมานได้เลยว่า ราคาลูกบอลจะวิ่งต่อไปได้ไกล กลับกันครับ ถ้าเราเห็น ลูกบอลเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ด้วยความเร็วที่น้อยลง น้อยลง น้อยลง เราก็อนุมานได้เลยว่าอีกไม่นานลูกบอลนี้จะหยุด เช่นกันครับ หุ้น ถ้าเราเห็นหุ้นที่มี Momentum มาก เราก็อนุมานได้เลยว่าราคาหุ้น จะไปต่อในทิศทางนั้นได้ไกล ยกตัวอย่างเช่น หุ้นที่มี Momentum มาก ราคาก็จะเพิ่มขึ้นต่อได้อีกไกล แต่ถ้าหุ้นที่มี Momentum เชิงลบมาก หมายถึงราคาหุ้นมีโอกาสจะลงต่อได้อีกไกล แต่ถ้าเราเจอหุ้น ที่มี Momentum เชิงบวกน้อย เราก็อนุมานได้เลยว่าราคาหุ้นตัวนี้จะเพิ่มได้อีกไม่ไกล นะครับ คำว่าเพิ่มไม่แล้วอีกไม่นาน ราคาหุ้นก็จะหยุดขึ้น หยุดขึ้นไม่ได้หมายความว่าจะลด เปลี่ยนจากขึ้นเป็นลงทันทีนะครับ เป็นการหยุด นะครับ เพื่อรอเลือกทิศทางอีกครั้งว่าจะขึ้นหรือลงต่อ อุมานบอลนะครับ เราลองคิดภาพบอลนะครับ บอล ถ้ามันกลิ้งช้าๆแล้วมันหยุด มันคือการรอ ว่าจะเลือกทาง จะเดิน ถ้ามีแรงมาผลักดันไปข้างหน้า มันก็จะวิ่งไปต่อหน้า แต่ถ้ามีแรงเตะ มาเตะมันถอยหลัง มันก็จะวิ่งกลับหลังครับ นึกออกไหมครับ พอนึกออกครับ หุ้นก็เหมือนกันครับ หุ้น ถ้า Momentum เชิงบวก น้อย วันหนึ่งมันหยุด เป็นการหยุดเพื่อรอเลือกทางครับ โอเคนะครับ ทำไม นะครับ ทำไมหุ้นที่มี Momentum มาก ราคาถึงมีโอกาสพุ่งไปในทิศทางนั้นได้อีกไกล ก็เพราะว่า Momentum คือเครื่องสะท้อนความน่าสนใจของหุ้นตัวนั้น ถ้าหุ้นตัวนั้นมี Momentum เชิงบวกมาก ก็แสดงว่าหุ้นตัวนี้ มีความน่าสนใจที่จะซื้อมาก คำถามครับ ทำไมหุ้นตัวนี้ถึงมีความน่าสนใจที่จะซื้อมาก ก็เพราะว่าผู้ซื้อหรือ buyer ในตลาดเนี่ย มองเห็นแล้วว่าณราคานี้เนี่ย มีความคุ้มค่าน่าสนใจ ที่จะซื้อมาก หรือเป็นราคาที่ถูกมาก เมื่อเทียบกับราคาหุ้นที่เหมาะสมในอนาคต ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติมีหุ้น A เนาะ หุ้น A หุ้น A เนี่ยปัจจุบัน มีราคา 1 บาท อยู่มาวันหนึ่ง หุ้น A มีข่าวดีที่ส่งผลกระทบต่อกำไรของบริษัทอย่างมีนัยสำคัญครับ เช่น หุ้น A มีสินค้าใหม่ ที่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า มีการเซ็นสัญญาเมกะโปรเจกต์ นะครับ หรือบริษัทมีการเปลี่ยนแปลงมาในทางดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งทั้งหมดนี้มันส่งผลให้กำไรของบริษัทจะเติบโตไปอย่างมากเมื่อเทียบกับปัจจุบัน เมื่อกำไรโต ราคาหุ้นที่เหมาะสมก็จะเพิ่มขึ้นตามทฤษฎี คราวนี้ มีใครบางคนในตลาดหุ้นทราบถึงข่าวดีนี้ เขามองเห็นแล้วว่า ราคาปัจจุบันที่ 1 บาท ถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับราคาที่เหมาะสมในอนาคต นะครับ ผมสมมติให้ราคาในอนาคต เป็นราคา 10 บาท นะครับ ผู้ซื้อบางคน คนบางคนรู้แล้วว่าราคานี้เป็นราคาที่ถูกมาก เมื่อเทียบกับราคาที่เหมาะสมในอนาคต ดังนั้นถ้าเขาซื้อหุ้นที่ราคานี้ ในอนาคต เขามีสิทธิ์จะไปขาย ได้กำไรหลายเท่าตัวครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราเจอหุ้นอย่างนี้ทำไงครับ ซื้อสิครับ ถูกไหม เพื่อจะได้ไปขายที่ราคาสูงในอนาคต เมื่อความต้องการซื้อรุนแรง เกิดขึ้นเมื่อนี้ เกิดอะไรขึ้นครับ ผู้ซื้อก็ต้องยอมซื้อที่ราคาสูงกว่าตลาด นะครับ เมื่อมีการซื้อราคาก็สูงขึ้น สูงจาก 1.1 1.2 1.3 1.4 1.5 แม้ราคาขึ้นมาสักพักแล้ว แต่เนื่องด้วยว่าราคาปัจจุบันนี้มันยังถูกครับ ถูกกว่าเมื่อเทียบกับราคาที่เหมาะสมในอนาคต ดังนั้นความน่าสนใจในการซื้อก็จะมีมาก เมื่อความน่าสนใจซื้อมาก ก็สะท้อนออกมาที่ นะครับ ราคาหุ้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เกิดแท่งเขียวยาว และสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไหมครับ เมื่อหุ้น ราคาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มันจะส่งข่าวสารเชิงบวก ไปในตลาด ข่าวสารบวกคืออะไรครับ ข่าวสารเชิงบวกคือเงื่อนไข ที่ทำให้คนอยากซื้อหุ้นตัวนี้มากกว่าขาย เช่น ถ้ามีกลุ่มคน เห็นราคาหุ้นตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เขาก็จะเกิดความสงสัย นึกออกไหมครับ สงสัย แล้วก็เริ่มวิเคราะห์ ว่าเกิดอะไรขึ้นตัวนี้ นะครับ เกิดความอยากซื้อ เนาะ พอเห็นแล้วว่า โอเค มีปัจจัยดี ราคาหุ้นน่าจะเพิ่มขึ้นในอนาคตอีกมาก อีกทั้งราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นนะครับ จะไปส่งผลกระทบกับ indicator indicator คือเครื่องมือที่นักเทคนิค เทคนิคก็ใช้งานกันนะครับ มันจะส่งสัญญาณทางบวก เช่น เส้นค่าเฉลี่ยก็จะเพิ่มขึ้น ค่า RSI ก็มีค่าสูงขึ้น ส่งผลให้นักเทคนิค อยากซื้อหุ้นตัวนี้มากกว่าอยากขาย นึกออกเนาะ สรุปนะครับ Momentum เชิงบวกมาก สะท้อนถึงความน่าสนใจในการซื้อหุ้นที่มาก เมื่อหุ้นตัวใดมีความน่าสนใจในการซื้อมาก มันก็จะส่ง ข่าวสารเชิงบวกไปในตลาด ทำให้หุ้นตัวนี้มีความอยากขาย <coughs> ครับ มีความอยากซื้อมากกว่าอยากขายนะครับ ของสิ่งใด นะครับ เมื่อ demand มันมาก supply เท่าเดิม ราคาของมันก็จะขึ้น เห็นไหมครับ ดังนั้นหุ้นที่มี Momentum เชิงบวกมาก จึงเป็นหุ้นที่ มีโอกาสที่ราคาหุ้นจะไปต่อได้อีกไกล กลับกันครับ กลับกัน หุ้น B นะครับ ปัจจุบันครับ ปัจจุบันผมให้ราคา R 100 บาท หุ้น B เกิดข่าวร้ายกับตัวบริษัท เช่น สินค้าหลักของบริษัท ซึ่งเคยเป็นสินค้าที่ทำกำไรอย่างมหาศาล เกิดขายไม่ออกครับ เกิดความเสื่อมความนิยม หรือบริษัท เกิดเหตุร้ายซึ่งส่งผลกับปัจจัยพื้นฐานของบริษัทอย่างมีนัยสำคัญ ส่งผลให้กำไรในอนาคตจะลดลงหนักครับ เมื่อกำไรลด ราคาหุ้นตามทฤษฎีก็จะลดลง คราวนี้ มีใครบางคน อาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในหุ้นตัวนั้นอย่างจริงจัง เจ้าของบริษัท หรือนักวิเคราะห์ เขาวิเคราะห์แล้วว่าราคาในอนาคตที่เหมาะสม มันจะต่ำกว่าตรงนี้มาก นึกออกไหมครับ ราคาตอนนี้ 100 ในอนาคตอาจจะเหลือแค่ 10 บาท ตามกำไรที่ลดลง ทำไงครับ ขายสิครับ นึกออกไหมครับ เพราะถ้าไม่ขายตอนนี้ ราคาหุ้นเมื่อมันลดลงเรื่อยๆ เราก็จะขายได้น้อยลง ได้เงินน้อยลง ไม่มีเหตุผลที่ทำงั้นครับ นึกออกไหมครับ ไม่มีเหตุผลที่จะได้เงินน้อยลง เราก็ต้องรีบขายก่อนนะตอนนี้ เมื่อความต้องการมันขายมากเกิดอะไรขึ้นครับ ความต้องการขายหุ้นมาก ผู้ขายก็จะยอมขายหุ้นที่ราคาต่ำกว่าตลาด เพื่อได้ขายหุ้นออกมา ดังนั้นราคาหุ้น ก็ถ้าความต้องการขาย มันมีมาก มีความต้องการขายอย่างแรงกล้า ราคาหุ้นก็จะลดลงอย่างรวดเร็ว ถ้าราคาหุ้นลดลงรวดเร็ว หุ้นตัวนี้จะส่งข่าวสารเชิงลบสู่ตลาด ข่าวสารเชิงลบคืออะไรครับ ข่าวสารเชิงลบ ก็คือความรู้สึกที่ทำให้คนอยากขายมากกว่าอยากซื้อ เช่น คน นะครับ คนที่มีหุ้นตัวนี้อยู่ ก็อาจจะอยากขายออกมา เพราะว่าราคาลดลงมาก เกิดผลขาดทุน คนที่ยังไม่มีก็มาอยากซื้อ เพราะว่าเห็นว่าราคาหุ้นลดลงแล้วนะครับ ซื้อตอนนี้อาจจะขาดทุน และราคาหุ้นลดลงเนี่ย มันจะส่งผลกับ indicator ของนักวิเคราะห์ทางเทคนิค ให้เกิดเป็น indicator เชิงลบ เช่นเส้นค่าเฉลี่ยเกิดการตัดลง นึกออกไหมฮะ ดังนั้นนะครับ ความต้องการซื้อหุ้นเนี่ยมันจะน้อย ความต้องการขายมันจะมากกว่า เมื่อสิ่งใด มีความต้องการขายมาก ราคาจะลดลง นึกออกไหมครับ ยิ่งความต้องการขายมาก มันจะยิ่งส่งข่าวร้ายต่อตลาดมาก นั่นจึงเป็นเหตุผลทางทฤษฎีนะครับ ทางทฤษฎี นั่นจึงมีเหตุผลว่าทำไมหุ้นที่มี Momentum มากจึงเป็นหุ้นที่มีโอกาสไปต่อที่นั้นได้ไกล เพราะมันสะท้อนถึงความสนใจในการซื้อหรือขายหุ้นตัวนั้นมากเอง เมื่อมีความต้องการซื้อหรือขายมาก ราคาก็ถ้าต้องการซื้อมาก ราคาก็จะขึ้นอีกไกล เห็นไหมฮะ ตามหลัก demand supply ถ้าราคาต้องการขายมาก ราคาก็จะลดลงไปอีกไกล ต้องการขายมากก็คือไม่มีคนต้องการมันนะครับ นึกออกไหมครับ ของสิ่งใดไม่มีคนต้องการ ราคาก็จะตก เนาะ ตลาด demand supply เนาะ โอเคนะครับ